สวัสดีครับ ตอนนี้พัสดุมาส่งแล้วนะครับ เป็น เครื่องตรวจจับโลหะรุ่น MD4030 นะครับ เรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่า โอเค นี่จะเป็น คู่มือนะครับ เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยอยู่แต่ช่างมัน คือนะครับ โอเค อันนี้เป็นส่วนเครื่องควบคุมนะฮะ จะเป็นที่รอง นี่ก็จะเป็น แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะ เป็นจานนะครับ โอเค นี่คือชิ้นส่วนทั้งหมดนะครับ เรามาประกอบกันเลยดีกว่า ครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูเราจะมาลองวัดระยะดูนะฮะว่า จะได้เท่าไหร่กันบ้าง โอเค ประกอบแล้วหน้าตาแบบนี้นะฮะ จานเล็กนะครับ นี่ปุ่มเปิด นี่ครับเปิดแล้วนะฮะ ปุ่มถัดมานี่จะเป็นวอลลุ่มนะฮะ วอลลุ่มนี้เอาไว้เพิ่มเสียงนะฮะ ส่วนอันนี้จะเป็นเอาไว้ตัดเหล็ก โอเค เรามาลองดู โอเค เอาละครับ เรามาเริ่มจากของเล็กกันก่อนเลยฮะ อันนี้จะเป็นเหรียญ 5 สตางค์ตราแผ่นดินนะครับ ลองดูกัน อยู่ที่ 7 เซนติเมตรนะฮะ ต่อไปจะเป็นสตางค์รูนะ 5 สตางค์เป็นสตางค์รู 7 เซนติเมตรฮะ ต่อไป 10 สตางค์ตราแผ่นดินนะครับ 8 เซนติเมตร ต่อไป 50 สตางค์ตราแผ่นดินนะครับ เห็นไหมโอเค 9 เซนติเมตรฮะ ต่อไป 5 บาทครับ 10 เซนติเมตรฮะ ต่อไป 10 บาท 11 เซนติเมตรครับ